สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่ๆน้องๆครับผม พบกันอีกแล้วครับผม ตอนเช้าๆครับผมอยู่สวนครับมื้อนี้ครับผม เห็นบ่ครับบักหุ่งครับผมข้างหลังครับ บักหุ่งพันธุ์ต้นเตี้ยๆนะครับ นั่งถ่ายเลยครับผมบ่ได้ยืน บ่ทันได้ล้างหน้าเลยครับผม ตื่นเช้ามาก็มาสวนเลยครับผม ครับ มื้อนี้ก็สิมาแจกแจงเบิ่งครับผมว่า อั่น อ่า สิ่งที่ได้เฮ็ดลงไปครับผมว่าได้ติดสปริงเกอร์ครับผม ว่าเราได้ใช้หยังแหน่ครับผม หมดเงินหลายปานใดครับผม สวนน้อยน้อยนี่ครับ สิ่งที่เราได้ มันเป็นที่ เป็นตามที่เราหวังไว้บ่ครับ <laughs> ครับผม มาเบิ่งครับผม นี่เลยครับ ท่อ ท่อสี่หุนครับผม ท่อสี่หุนนี่ซื้อมาห้าสิบเส้นครับผม ซื้อ ซื้ออยู่ไอ้ ไทยวัสดุครับผม บ่แพงครับผม เส้นละสามสิบเอ็ดบาทครับ เส้นสามสิบเอ็ดบาทครับ อยู่ไทยวัสดุนะ สามทาง สามทางข้อต่อครับผม ข้อต่อนี่ ข้อต่อซื้อมา ห้าสิบห้าตัวครับผม ข้อต่อนี่ตัวละห้าบาท ครับผม ตัวละห้าบาท ซื้อมาอยู่ห้าสิบห้าตัว อันนี้มาห้าสิบ ครับผม สปริงเกอร์นี่ครับ ใส่สปริงเกอร์ ใส่สปริงเกอร์อยู่ห้า ห้าสิบตัว สปริงเกอร์เนี่ย บ่แพงครับผม ตัวนี้บ่แพงครับ ตัวนี้ซื้อมาถุงละสิบเจ็ดบาท สปริงเกอร์ เป็นแม่นบ่วะ ตีไปถุงยี่สิบบาทครับ ตัวละสี่บาท สปริงเกอร์ มินิสปริงเกอร์ครับ มินิสปริงเกอร์ ข้อต่อครับ ตัวละสามบาท หาตัว ตัวละสามบาท ตัวละสามบาท ส่วนมาก ส่วนมากก็สิใส่ตัวนี้ครับ ใส่ตัวนี้หม้อง หม้องเป็นข้อต่อก็สิใส่ อ่า สปริงเกอร์เลยครับผม หม้องสิเป็นข้อต่อนะ จั่งซี้ครับผม จั่งซี้ก็สิใส่เป็นสปริงเกอร์ไปเลยครับ ระหว่างต้นกล้วยกับต้นกล้วยครับ ต่อไปอีกหน่อยหนึ่งก็ใส่ต้นทุเรียนครับ มาข้อต่อ แล้วส่วนมากมันสิเป็นท่อยาวไปเลยครับ ก็ไปถึงต้นทุเรียนเลย มันก็เลย เลยใส่ตัวนี้หลาย ใส่สามทางหลาย ซื้อมาห้าสิบกว่าตัว ห้าสิบห้าตัวครับ เพราะว่ามันสิมีตัวแยก แยก แยกจากท่อ ท่อเมนครับ ท่อเมนครับ แต่ผมสวนนี้สิบ่ได้ใส่ท่อใหญ่ครับ ใส่แต่สี่หุ่นอย่างเดียวเลยครับ น้ำมันคอยครับผม ใส่น้ำประปาครับผม เลยบ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่ไอ้ตัวใหญ่ครับ ใส่สี่หุ่นอย่างเดียวครับ ก็สิมี มีวาล์ว มี มีอยู่ห้าแถว ก็สิมีวาล์ว วาล์วอยู่ห้าตัวครับ วาล์ว วาล์วตัวละสิบบาท อ่า วาล์ว วาล์วปิดเปิดนะ ตัวละสิบบาท ครับ ครับผมจะเป็นเงินเท่าไหร่ครับ เดี๋ยว ก็รวมค่าใช้จ่ายแล้วครับผมนี่ ติดตั้งในสวนนี่ก็ใส่ไปหมดไปสองพันสามสิบบาทครับ สองพันสามสิบบาท ครับ ทุกข้อต่อนี่สิบ่ได้ใส่กาวเลยครับผม คือเสียบไว้เสียบไว้เลยครับผม เพราะมันสิง่ายต่อการเวลาที่เราบ่ได้ใช้อะครับผม เสียบไว้เอาซื่อๆนี่ครับ เสียบไว้เสียบไว้เลยครับ ทุกอันนี่บ่ได้ติดกาวสักอันเลยครับ ครับ โอเคครับผม สองพันสามสิบบาทครับผม หมดส่วนนี้ครับ ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นำหน่อยครับผม สวัสดีครับผม